จริงเหรอครับคุณพ่อ คุณพ่อไม่ได้อำผมเล่นใช่ไหมครับ ครับครับคุณพ่อ คุณพ่อไม่ต้องเป็นห่วง พักผ่อนให้แข็งแรงก่อน เดี๋ยวทางนี้ผมจัดการเอง ครับ แค่นี้นะครับคุณพ่อ ครับ สวัสดีครับ ได้ทำธุรกิจร้อยล้านกับชาวต่างชาติ จะไหวไหมเนี่ยเรา ยิ่งไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษอยู่ด้วย ทำไงดีเนี่ย
โชคหล่นทับแกแล้ววาลินเอ้ย ไป up skill ภาษา เพิ่มมูลค่าให้ตัวเองดีกว่า
ว่า อันยอดอันนี้มันถึกแล้วแมันบอกเป็นอย่างมันคือแปลกๆวะ ว่า ว่า ได้ยินอยู่บ่นี่ ว่า
โอ๊ย อะไรเนี่ยลูกหมู เลิกพูดภาษาบ้านเกิดเธอสักทีได้ไหม ฉันกำลังใช้สมาธิท่องจำคำศัพท์อยู่
ขอโทษข่อยแค่สิถามว่า
ฉันไม่อนุญาตให้ถาม You know I am currently practice English. ฟังไม่ออก <laughs> ก็สมควรแล้วแหละ
พรุ่งนี้ได้เหรอครับ ทำไมมาถึงกระทันหันแบบนี้
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ แต่ถ้าคุณปีเตอร์ไม่โอเค cancel มาก่อนก็ได้นะครับ
ไม่เป็นไร ขอบคุณมาก เดี๋ยวผมหาทางแก้ไขเอง
ครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
โอ๊ย ซุ่มซ่ามจังเรา
เออนี่ของเธอเหรอ
ใช่ค่ะคุณปีเตอร์ วายชอบภาษาอังกฤษเป็นชีวิตจิตใจเลยค่ะ ตื่นก็ speak English ก่อนนอนก็ speak English บางครั้งยังละเมอเป็นภาษาอังกฤษเลยนะคะคุณปีเตอร์ คุณปีเตอร์มีอะไรหรือเปล่าคะ
มีวะ ฉันมีเรื่องให้เธอช่วย เธอสนใจช่วยฉันไหม
สนใจค่ะ สนใจค่ะ ถ้าคุณปีเตอร์ต้องการความช่วยเหลือ วาก็ยินดีช่วยค่ะ
มาครับงั้นมาคุยรายละเอียดกัน
ค่ะ วาทำได้แน่นอนค่ะคุณปีเตอร์ แต่ว่าถ้าจะให้วาทำให้ฟรีๆมันก็คงจะไม่ได้นะคะ
เธออยากได้ค่าตอบแทนเท่าไหร่ล่ะวะ
วาขอไม่มากหรอกค่ะ ก็แค่สิบล้าน
สิบล้าน มันเยอะมากเลยนะวา ฉันให้เธอเยอะขนาดนั้นไม่ได้หรอก
แต่งานคุณปีเตอร์มีมูลค่ามากกว่าร้อยล้านเลยนะคะ ถ้าคุณปีเตอร์อยากได้งานจริงๆ คุณปีเตอร์ก็ต้องลงทุนค่ะ คิดดีๆนะคะ
จ้าแม่ เดือนนี้หนูโอนให้แม่ไปสองเท่าเลยเด้อพอดีว่าหนูได้โอทีแม่เก็บไว้ให้น้องเรียนเด้อหนูฮู้ว่าวัยเรียนนี่มันต้องใช้เงินหลาย จ้าแม่หนูสิเบิดเวลาพักแล้วสันซ้ำนี่ก่อนเด้อจ้า
ลูกหมู อยู่นี่นี่เอง ฉันมีอะไรจะมาอวด เธอรู้ไหมว่าคุณปีเตอร์มอบหมายงานใหญ่ให้ฉันด้วยนะ
งานอีหยัง
ก็ไม่บอก รอดูเองจ้า
เอ้าฮัลโหลค่ะคุณปีเตอร์ ฮะให้ไปพบเดี๋ยวนี้ ค่ะค่ะค่ะได้ค่ะ ฮะ คุณปีเตอร์สิให้ฉันเฮ็ดอีหยังนะคะ
ก็อย่างที่บอกนั่นแหละ ฉันอยากให้เธอช่วยฉันหน่อย
แต่เรื่องนี้ข่อยว่ามันบ่น่าได้เด้อค่ะข่อยบ่มั่นใจว่าข่อยสิเฮ็ดได้บ่
อย่าเพิ่งรีบตัดสินตัวเอง แล้วก็ปิดกั้นความสามารถไปซะก่อนสิ ฉันก็ไม่ค่อยเก่ง เธอก็ไม่ค่อยเก่ง แต่เราสามารถเรียนรู้ไปด้วยกันได้
มันสิได้อีหลีติคะคุณปีเตอร์
เชื่อมั่นในตัวเองเข้าไว้ ฉันเชื่อว่าเราทำได้ ความพยายามไม่ทรยศใครแน่นอน
ก็ได้ค่ะ ลองเบิ่งจักเทื่อก็ได้ค่ะฉันสิซอยคุณเอง
ขอบคุณมากนะลูกหมู
Hello, I'm Oily. I'm sorry to keep you waiting.
เออ
What?
คุณปีเตอร์นะคุณปีเตอร์ ถ้าชวดงานนี้ขึ้นมาฉันจะหัวเราะให้ฟันร่วง ไม่เลือกฉัน แต่ดันไปเลือกอีลูกหมู สงสัยแค่จะบ้าไปแล้ว
Excuse me? Um, I'm Oily. I'm here for the business talk with L K D Company.
Hi, my name is Warin. Nice to meet you.
Nice to meet you. Can I ask you something? Who can I meet for the business talk today?
Oh yeah, today night weather, yeah. <laughs>
What? What did you say?
เอ่อ อ้าวลูกหมู มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
อีหยังวะ อุ้ย
ลูกหมู would like to talk with you.
Yes? What you wanna say? Go ahead. I really want to talk with you too. Why don't you talk with me? I'm talking with you right now.
รีบพูดไปสิลูกหมู ลูกค้า วี ไอ พี ของคุณปีเตอร์เลยนะ
เออ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อลูกหมู เป็นพนักงานอยู่บริษัทนี้ค่ะ
I'm sorry, what did you say? Is you can speak English?
She might be able to speak English.
อัน คุณออยลี่มีอีหยัง ทวนอีกรอบได้บ่คะ
Can you speak English? I mean, English.
ลูกหมู เธอพูดภาษาบ้านเธอใส่ฝรั่ง ฝรั่งเขาจะฟังออกเหรอ
I am so frustrated. So is your company still want to do the business talk with me today?
เอ้า ตอบเขาไปสิลูกหมู ตอบไม่ได้ละสิ สงสัยคงจะพูดได้แต่ภาษาบ้านเกิด
I'm about to explore now.
นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ ว่าทำไมถึงปล่อยให้คุณออยลิโกได้ถึงขนาดนี้ เธอสื่อสารได้แทนที่เธอจะช่วยลูกหมู
ไม่ใช่ความผิดวาสักหน่อยนี่คะ คุณปีเตอร์เลือกยายลูกหมูไม่เลือกวา ก็สมควรแล้วล่ะค่ะ ที่ต้องอับอายแบบนี้ เป็นไงล่ะคะ ธุรกิจพันล้าน ทำกับชาวต่างชาติ แต่ดันให้สาวบ้านนอกมาคุย ผลมันก็คงออกมาไม่ดีเท่าไหร่นะคะ
It's not gonna be like that. I'm very sorry for not replying you a moment ago. I was so nervous. Sorry about that.
That's okay, I don't mind. I totally understand.
Thank you. Let's catch up in the meeting room.
Okay ขอบคุณมากค่ะ
เอ๊ะ คุณพูดภาษาไทยได้นี่คะ
ใช่ค่ะ ฉันพูดภาษาไทยได้ แถมถูกต้องชัดเจนด้วยนะคะ
คุณเว้าได้ คุณบ่แม่นต่างชาติที่คุณปีเตอร์บอกติคะ
ไม่ต้องแปลกใจไปหรอกลูกหมู นี่คือพี่ออย รุ่นพี่ฉันเอง ส่วนลูกค้าตัวจริงจะมาถึงช่วงเย็น
ไม่ต้องเครียดนะปีเตอร์ พี่เข้าใจ พนักงานของเธอเขาคงจะร้อนเงิน ถึงได้โลภขนาดนั้น
ผมผิดหวังมากเลยครับพี่ออย ไม่รู้ว่าจะมีพนักงานที่จริงใจและหวังดีกับบริษัทจริงๆไหม
งั้นเธอก็ใช้โอกาสนี้ในการพิสูจน์คนดูสิ ถ้าไม่ได้ยังไง เดี๋ยวพี่จะช่วยเธอเอง
Oh my god เกินคาด
คิดไม่ถึงละสิว่า เธอเก่งมากนะลูกหมู ไหนว่าทำไม่ได้ไง
อ๋อ หนูไปฝึกมาค่ะ เห็นว่างานนี่มันสำคัญกับบริษัท
ขอบใจมากนะลูกหมู ฉันขอบใจเธอจริงๆ เดี๋ยวถ้าลูกค้ามาเธอเตรียมต้อนรับได้เลยนะ
ค่ะ คุณปีเตอร์
คุณปีเตอร์คะ คือว่าวา
Stop. You don't have to talk to me anymore. ลูกหมู
ค่ะ
เดือนนี้เตรียมรับโบนัสก้อนโตไว้ได้เลยนะ ฉันเตรียมไว้ให้เธอแล้ว
ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะคุณปีเตอร์ สิมีเงินส่งไปให้แม่แล้ว
ยินดีด้วยนะคะ คนมีความสามารถแบบคุณคู่ควรกับสิ่งดีๆแล้วค่ะ
ส่วนคุณคุณวา ผมจะส่งคุณไปสาขาย่อยเพื่อปรับปรุงตัว แต่ถ้ามันปรับไม่ได้ ผมก็คงต้องเอาคุณออก
โอ๊ยไม่น่าเลยเว้ยถ้าไม่ทำเป็นอวดเก่งก็คงไม่โดนแบบนี้
I will tell you something. Success doesn't come by accident.
ที่แท้ท่านประธาน ก็จะซ่อนโบนัสไว้ในมะพร้าวนี่เอง แบบนี้ก็เสร็จฉันนะสิ
เอาล่ะทุกคนที่ฉันเรียกพวกเธอมาวันนี้ฉันไม่ได้มีเรื่องด่วนอะไรมากมายหรอก ฉันแค่ จะแจกโบนัสสิ้นปีให้กับทุกคน
ขอบคุณมากนะครับท่านประธานที่เห็นถึงความขยันของพวกเรา
ไม่ต้องขอบคุณอะไรหรอก
ท่านประธานแจกเลยไหมคะ หนูจะได้รีบส่งเงินไปให้แม่
ได้ได้งั้นฉันไม่เสียเวลาแล้วนะ นี่คือโบนัสประจำปีของพวกเธอ
ว้าว แจกโบนัสเป็นมะพร้าวเหรอคะเนี่ย ของชอบมายเลยค่ะ งั้นมายขอเลือกก่อนเลยนะคะ
เชิญจ้า อ้าว พวกเธอก็มาเลือกกันสิ
ไปรับเถอะ เดี๋ยวเสียน้ำใจท่านประธานเขา
อืม
เรียบร้อย ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจทำงานให้บริษัทนะ ฉันหวังว่าทุกคนคงจะพอใจกับโบนัสที่ฉันให้นะ
พอใจสิคะ มายพอใจมากเลยค่ะ
เฮ้ยอะไรกันเนี่ย เราทุ่มเททำงานหนักมาทั้งปี เพื่อมาได้มะพร้าวลูกเดียวเป็นโบนัสเนี่ยนะ
เอาน่าปีเตอร์ ยังไงมันก็เป็นน้ำใจที่ท่านประธานให้เรามานะ ถึงแม้มันจะเป็นแค่มะพร้าวลูกเดียว แต่นายก็อย่าลืมสิ ว่าท่านประธานเขาก็คอยช่วยเหลือเรามาโดยตลอด ไม่เคยปล่อยให้พนักงานเดือดร้อนเลย
ช่วยมันก็ส่วนช่วยสิ แล้วมันเกี่ยวกันที่ไหน เราทำงานหนักกันมาทั้งปีนะลูกหมู
ฉันก็เห็นด้วยกับปีเตอร์นะลูกหมู พวกเราทำงานแทบพลีกายถวายชีวิต แต่ท่านประธานกลับตอบแทนด้วยมะพร้าวลูกเดียว แบบนี้ฉันว่ามันก็เกินไป เอ๊ะ หรือว่าที่ท่านประธานแจกโบนัสเป็นลูกมะพร้าว เพราะว่าเขาเห็นเราเป็นแค่พนักงานต๊อกต่อย ได้มะพร้าวลูกเดียวก็ดีใจแล้ว แล้วฉันก็ได้ยินแวบๆด้วยว่า ใครไม่พอใจกับของที่ได้ ก็ลาออกไป เขาจ้างคนใหม่ได้ เขาไม่ง้อหรอก
ท่านประธานก็พูดแบบนั้นเหรอ
โห ถ้าเป็นแบบนั้นฉันก็ไม่โอเคนะ
ฉันก็ไม่โอเค ไม่มีใครโอเคหรอก เราทุกคนมีความรู้สึกเหมือนกัน
นั่นแหละพวกเธอ แต่เราก็ทำอะไรไม่ได้หรอก เราเป็นแค่ลูกน้อง ถ้าอยากทำงานที่นี่ต่อ ก็ต้องสู้ๆแล้วกันนะ
อืม ขอบใจมากนะไมค์
เฮ้ย ลูกหมู เราลืมเอกสารงบพัสดุไว้ข้างนอกนี่
เออ จริงด้วย รีบไปเอาเหอะ เดี๋ยวถ้าหายแล้วโดนดุ
พวกซื่อบื้อ คงยังไม่รู้จักเหลี่ยมยายไม้สินะ แบบนี้ เราก็ได้โบนัสจุกๆเลยละสิ เฮ้ย อะไรเนี่ย เงินฉันหายไปไหน
หานี่อยู่เหรอ
ทำไมเงินไปอยู่ที่ท่านประธานล่ะคะ
ทำไมน่ะเหรอ
ลูกหมูขืนเป็นแบบนี้อยู่ฉันอยู่ที่นี่ต่อไม่ไหวแล้วนะ ทำงานก็เหนื่อยแล้วโบนัสก็ได้แค่มะพร้าวลูกเดียว ฉันเริ่มรู้สึกไม่ดีกับท่านประธานแล้วอะ
เอาน่ะบ่นไปก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี
อืม
พวกเธอ พวกเธออย่าเพิ่งเข้าใจฉันผิดนะฉันไม่ได้ตั้งใจจะให้มันเป็นแบบนี้
ไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนี้ หมายความว่าไงครับท่านประธาน
ที่แท้ท่านประธาน ก็จะซ่อนโบนัสไว้ในมะพร้าวนี่เอง แบบนี้ก็เสร็จฉันนะสิ
หืมพนักงานบริษัทฉันมีคนนิสัยแย่ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โลภมากจริงๆ
ท่านประธานรู้อยู่ตั้งแต่แรกแล้วเหรอคะ
ก็ใช่นะสิฉันรอดูว่าเธอจะกลับใจได้ตอนไหน แต่ไม่มีวี่แววเลยว่าเธอจะเปลี่ยนใจ ฉันผิดหวังในตัวเธอจริงๆเลยนะไมค์
ไมค์ เธอรู้ไหมว่าสิ่งที่เธอทำมันร้ายแรงมากเลยนะ เรียกว่าเป็นขโมยได้เลยด้วยซ้ำ
ใช่ แถมยังพูดจาสร้างเรื่องใส่ร้ายท่านประธานให้พวกเราเข้าใจผิดอีก ฉันถามจริงๆเถอะเธอทำลงไปได้ยังไง
ปีเตอร์ ลูกหมู ฉันขอโทษนะ ท่านประธานคะ ไมค์ขอโทษจริงๆค่ะ เออไมค์ผิดไปแล้วยกโทษให้ไมค์เถอะนะคะ จะให้ไมค์ชดใช้ยังไงก็ได้แต่ไมค์ขอโอกาสปรับปรุงตัวได้ไหมคะ
ฉันสามารถยกโทษให้เธอได้ไมค์แต่ฉันจะบอกอะไรให้นะโอกาสปรับปรุงแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดมันไม่ได้มีให้กันบ่อยๆเพราะฉะนั้นเราควรเห็นคุณค่าของโอกาส แล้วคิดไว้ให้มั่นว่าจะไม่ทำมันอีก คนที่โลภ อยากได้ของที่ไม่ใช่ของตัวเองฉันเห็นชีวิตพังมันนักต่อนักแล้ว
ไม่เข้าใจแล้วค่ะ ไม่สัญญาว่าจะไม่โลภอีกแล้ว
โลภมากลาภหาย จงจำไว้ อย่าปล่อยให้ชีวิตพังเพราะความโลภ
เข้าใจแล้วลูกหมู
ความผิดครั้งนี้ฉันจะยังไม่ไล่เธอออกแต่ฉันจะลงโทษเธอ โดยการเอาโบนัสของเธอไปให้พนักงานคนอื่นสามเดือน
สามเดือน แบบนี้ไมค์ก็กินแกลบสิคะ
หรืออยากจะโดนไล่ออกแทนละไม
ไม่ไม่ไม่ ยอมหักโบนัสก็ได้ค่ะแต่อย่าไล่ไมค์ออกเลยนะคะ โถยไม่น่าคิดแผนร้ายๆแบบนี้เลยเรา
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอกจะปล่อยให้เธอเดินผ่านไปฉันคงจะทำไม่ได้หรอกเพราะเธอน่ารักขนาดนั้น เหมือนเจ้าชายที่ออกมาจากความฝัน อยากเข้าไปทักอยาก